สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวยาจาง ผมมีร้านบุฟเฟ่ต์มาแนะนำครับ ชื่อ I Like Buffet อยู่ย่านวินเฟือง ผู้ใหญ่ราคา 240,000 ดอง เด็กราคา 120,000 ดอง ส่วนผมกินฟรีครับ ที่ร้านมีเมนูมากมาย ทั้งอาหารพื้นเมือง กุ้งหอยปูปลา กบกระต่ายจระเข้ก็มีนะครับ ตอนเวลากินสังเกตป้ายดีๆนะครับ เครื่องดื่มก็มีให้ครบโดยเฉพาะของผู้ใหญ่มีแบบนี้กินฟรีไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา ของหวานก็มีด้วยนะครับ พี่คนไหนสนใจก็มาทานได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ